หนึ่งสอง พร้อมกันหมดเลย
ตอนนาดีเด้อเดี๋ยวตามเข้าไป
ก่อน
เราแยกกันไป
เขาแรกว่าเขาบอกจะเข้าไปอำเภอ
ไม่ไม่เดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลากันจะเข้าเข้าไปหา ว่า ถ้าเราข้ามไปหากำนันเลยเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะว่าไปคุย
เอาเป็นขั้นขั้นตอนไปหาละ ที่ว่าบ่เห็นว่า แกเสียแล้วล่ะไม่รู้หรือเปล่า ดำเละ
จะกินหนักยังอยู่นี่แหละ
ได้อยู่กันสามคนค่ะแม่ลูก แม่ก็ต้องใส่ใส่แพมเพิร์สน้องก็ต้องใส่แพมเพิร์สแล้วรายได้ไม่มีอ่ะ ก็ไม่รู้จะไปเอาตรงไหน แรง
ก็เดี๋ยวเรื่องห้องน้ำนี่เดี๋ยวจะคุยกับก๊อฟอยู่ว่าถ้า ของวันเนี้ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ให้ผู้ป่วยเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่ห้องน้ำห้องน้ำมันขาดเหลือ
ธรรมดาแหละ ลืมบอกว่าไฟตู้เย็นมันเลิกเพราะว่ามันรั่ว กินกินของคนเอามาแจกสิได้บุญ ได้บุญกินไปรวดคนมาแจกไปห้องน้ำอยู่จังสีล่ะพี่น้องแล้วมันลำบาก คนป่วย ก็ได้นั่งจังสี่ย่ามขับถ่าย
ครับผมปันสุขนบ้านโคกนะครับไอกิจกรรมที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเรามา จุดประสงค์คือช่วยเหลือกับที่ผู้ยากไร้ที่หลาย ๆ เคสที่เราจะไปช่วย ก่อนหน้านี้เราก็ไปช่วยมาแล้วสร้างบ้านหลังมาแล้วแล้วนี่อีกเคสที่สองที่เราเข้ามาช่วยตรงเนี้ย หนึ่งเราเข้าไปถามแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการห้องน้ำมีหลังคา ในส่วนเนี้ยเดี๋ยวพวกผมก็จะคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะลงมือทำเมื่อไหร่เราจะหาทุน ยังไงเดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเข้ามาดูห้องน้ำเขาว่าเพราะว่ามันต้องทำใหม่พี่
แล้ววันนี้เบื้องต้นนำอะไรมาบ้างครับมาช่วยเหลือ
อ๋อเบื้องต้นตอนนี้ก็ข้าวสารอาหารแห้งแพมเพิร์สนะพี่แล้วก็เป็นเงินบริจาค ในส่วนหนึ่งที่รวบรวมกันมานะครับเพื่อที่ให้เป็นเบื้องต้นก่อนในส่วนเรื่องของห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นอีกอีกกองทุนหนึ่งอยู่แล้วที่เราจะรวบรวมมาทำห้องน้ำ ครับ
จ้ะ มีลูกสามคนต่างคนต่างทำมาหากินก็มีอยู่กันแค่นี้ล่ะคอยดูแลกัน อยู่กันสามคนแม่ลูก ยายกับป่วยมาโดนและล่ะป่วยมาหลายปี อ่าสามสี่ปีแล้วบัดนี้ลูกชายก็ฮอดแต่ได้มาป่วยปีเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่าและล่ะรักษามานี่ ที่นี่ลูกคนกลางอัน ก็เฮ็ดงานรับจ้าง รับจ้างไป พ่อแม่ป่วยน้องป่วยเราก็เลยได้หยุด ก็เลยบ่มีรายได้อิหยังที่จะเข้ามา ก็ต้องหยุดดูแลน้องแม่กับแม่
เด้อข้าวกล่องแจกถุงอรดเด้อ
เอาเอาน้ำไหม
ขอบคุณทีมงานที่มาช่วยเหลือครอบครัวผม ขอผมก็พูด <laughs> ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญดีใจจริงที่ คนไทยช่วยเหลือกันแบบนี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆผมก็พูด <laughs> ว่าตัวเองจะ อนาคตจะไปอย่างไรแบบไหน น้องก็ไม่สบายผมก็ไปดูแลแม่ไอ้ดูแลน้องอยู่ไอ้ โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลแม่ก็อยู่คนเดียวแม่ก็เดินบ่ได้มาตั้งสองสามปีแล้ว ผมก็ ไปขอเงินบ้านไอ้ม่อนไม่ไอ้ม่อนล่ะช่วยเหลือผมบ้าน บ้านแรกบ้านเดียวนี่แหละ ตอนที่ว่าผม บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดงานผมก็ช่วยเหลือผมเอาเงินของผมเนี่ยไปโรงพยาบาล ไปนอนเฝ้าน้อง ตอนเช้าเอ้ตอนเช้าก็มาดูแม่ปล่อยแม่ให้นอนกลางคืน พอน้องแต่ก่อนนี่เป็นมากผมก็นี่แหละวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนผมเหนื่อยแล้วผมจน จะท้อแล้วไม่มีกำลังใจสู้แล้ว ผมก็คิดมากผมจะทำไงดีวะ ทีนี้ มีคนคนหนึ่งที่มาเยี่ยมก็เลยบอกสู้นะ เดี๋ยวจะอันนี้ให้ เนี่ยลงเฟซให้
ครับครอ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 บครัวนี้อยู่กันกี่คนครับ
คนคนคนนี้ซื้อซื้อกัน คนคนนี้ซื้อกัน
อยู่อยู่กันกี่คนครับครอบครัวนี้
ตอนนี้ผมอยู่กันสามคน อยู่กันสามคนนี่แหละ แต่ก่อนผมก็รับจ้างทั่วไปแบบก็จ้างนานๆจะจ้างทีไปถากหญ้าขุดดิน ถ้าไม่มีงานผมก็เก็บขยะไว้ขายเดือนเดือนนึงที่จะเอาขยะไปขาย เดือนนึงบอกตรงไม่ถึงสามพันหรอก อย่างที่สองพัน รายได้นะ ไม่ถึงสองพันด้วยบางทีอ่ะเพราะว่าขยะนี่ต้องเป็นเดือนนะถึงเยอะๆจริงถึงเอาไปขายพอไปขายถ้าไม่เยอะเขาก็บอกว่า มันไม่มันไม่ไอ ค่าช่างเขาอ่ะ มันมันเป็นไอ้เครื่องไอ้ไฟฟ้าใช่ไหม เขาก็บอกว่าพวกมันน้อยเกินเขาไม่อยากช่างหรอกบางทีเขาก็ไม่ให้เขาก็ไม่รับซื้อผมก็ต้องกลับมาเป็นเดือนๆเอาไว้เยอะๆเนี่ย ที่นี่นี่แหละมี คนนึงเนี่ยชื่อแกนนี่แหละพอลงเฟซให้ก็เลย มีมูลนิธิอะไรขึ้นมาช่วยเหลือมาเออ มามาดูแลเลยที่แรกเลย อันดับแรกอ่ะนี่แหละ ไอ้มูลนิธิเจ้านี่แหละแล้วก็ เนี่ยเขาก็เอาอันนี้มาให้เลยแล้วก็มีเพนเพิร์สมีข้าว แต่แต่เงินไม่ไม่มีนะปัจจัยนี่ไม่มีเลยเขาจะเอาแต่พวกพวกนี้อันนี้แหละมาให้มาอันนี้ให้ให้ให้แม่ให้น้องผมแล้วก็